สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าอุ๊ ชาแนลค่ะ
ป้าอุ๊น้องนาริตา
เย้
ตบมือเทิงห้อง มักหลาย
อันเปิดช่องให้หมู่นี่เป็นคัก หนูยับไปหายายทีละลูก ค่ะ มื้อนี้น้องดาวเพิ่นกักตัวครบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาเพิ่นมาหาคุณยายทวด
คุณยายทวด
พาเพิ่นมาเล่นนำคุณยาย
ดอกนี่
ตุตะ ตุตะ
คือว่ามีอยู่ตรงนี้ ยังว่ามีอยู่
อันนี้น่ารักค่ะ
มานี่มา มานี่มา มานี่มา
ไป
กักตัวครบแล้วปลอดโควิด
เนี่ยแหละ 15 มื้อ
เอ้า
กินนอนกินซุปกระต่ายแล้วทีนี้
ขึ้นฮอดหมู่บ่หนู ยับไปนั่งนำยายลูก มัน
ขึ้นฮอด
บ่ลงก่อน ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดกอดบ่ได้เนาะเฮา <laughs> แนมเห็นกันซุมื้อ
กินข้าวแซ่บบ่
กินข้าวแซ่บ
คือเก่า แซ่บคือเก่า เอาไปแล้ว
เต้น อู้ ก็สิพาเต้น
โอ้ สิเต้นคู่กับแม่อุบ่ สิเต้นเป็นหมู่อีกอยู่บ่
ซ้อมเต้นคู่กับป้าอุ ป้าอุ ชาแนล
โอ้ย คนสวย ว่าไงคะ ฮะ
มานี่มานี่ มานี่อ่ะ
อ่ะฮะ อ่ะ
ไป เอา เอา
เบาๆ สิลูก ตุ๊ตาเล่นเบาๆ สิคะ อะตุ๊ตา อะตุ๊ตา อะตุ๊ตา
นะ
อ่ะ มา มา อย่าไปกวนแม่ คุณแม่ปวดหัวนะ คุณแม่ไม่สบายนะ
ถอย ถอยมาเด้อลูก มาเด้อ
ฮะ
เด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มานี่มา มานี่มา มานี่ มานี่ มานี่
ถอยมาค่ะ ถอยมา อย่าไปกวนคุณแม่
มา มา มันเป็นคน
ใครละอยู่หัน ไอ้เปามาบ่
อั่งเปา
อ๋อ เห็นอ้าย
มาเด้อ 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 อ้ายมาแล้วนั่น ว้าย มาแล้ว แล้ว แล้ว
มาเร็ว มาเร็ว อ่ะ เปิดออกไปทางโน้นลูก เปิดออกไปทางโน้นเลยค่ะ เดี๋ยวลูกให้พี่เข้าก่อน ให้พี่เข้าก่อน
ตอนนี้ค่ะ โอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้โอ้ no no no
Oh no. โอ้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 
มันไปว่าฟังป่าดิ
อะตุตะตุตะ
น้องดาวกักตัว ครบจ้ะ ครบ14 วันแล้วไปนอนบ้านแล้วไปนอน
คุณป้าลุน
สวัสดีค่ะ
บ้านกับแม่ยายแล้ว
ปวดหัวมาสั่นหมอลำบ่สบายมื้อนี้ <laughs> ออกไปถ่ายงานมันคงใจมันโหมงานหนักบ่จักค่ะ
ยานะ
คุณหมอลำเฮา มามาอย่าไปกวนแม่ค่ะ ให้แม่นอนพัก
มาพี่มาพี่สิไปจองอันออกไปโดนเส้นจอง จุ๊บแม่ก่อนเลยให้กำลังใจแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อนเลย
มา
จุ๊บแม่ก่อนเนาะ
ไหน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 
เอาจุ๊บแม่ก่อนเอาจุ๊บแม่ก่อน
อ่ะจุ๊บจุ๊บแม่หน่อยนะแม่ไม่สบายนะ
ไปจุ๊บทำไม
<laughs> ปวดหัวเฉยๆค่ะ ไม่ได้เป็นอย่างอื่นเราพักผ่อนน้อย
สวัสดีค่ะ ไปถ่ายงานมาพี่น้อง ก็เลยเป็นวินวิน
บ่เดี๋ยว
สงสัยอัน
โคตรแดดมัน
หิวข้าวเหนียวคือมื้อเช้ากินข้าวเจ้า ว่าถือท่า บอกเอเป็นอันไหนกินอยู่นี่ทอดปลาสม
โอ้
บ่ปลาสมไหมทอดปลาสม
นอนพักเลยจ้า บ่อยากออกแน่นั่น
เออใช่ขวดแม่เลยก็ได้
<laughs> เอ้ยเป็นไงคุณยายทวด หลานสาว
เออ ดีใจอยู่หลานสาวมาก
มาตุ่มมาโฮมเนี่ยบัน
กักโตกับครบรอบแล้วมาตุ่มมาห่มกัน ไปบ่ได้ก็อยู่ง้อมเงี่ยมน้ำกันนี่ล่ะ
อันภาพไปเบิ่งลูกอันเบิ่ง
พี่อังเปาครับ
เอาเป้า
ลุกขึ้นดีๆลูกมันไม่เห็น
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
หัวยังเปียกๆอยู่เลย
ไปนานๆเขาก็เห็นหลานนี่ล่ะบ้านไปซองเมืองก็ไปบ่ได้ก็มานี่ก็จะได้ไปก็ แล้วโทรทัศน์มาเล่นน้ำ กันเด้อ ไปเอาอันโทรทัศน์ออกมานี่อยู่มัน ออกมา
เอามาใส่
ออกมาเฮียนหลังนี่เพื่อว่าให้ค่าเขาอยากไป เล่นจังเสียฮะ
ถ้าเขาอยากไปนอนเล่นน้ำกันนอนอันนี้บ่
เออให้ดาวมาเล่นน้ำนอง
เออ
ก็ได้อุ่นเฮือนอุ่นซ่านมือได้ล่ะ
โอ้ย กันนี่แหล้วผู้สิยูน
ไปไปไป
ผู้สิอยู่กับพี่เขตบัด <laughs> มันสิไปน้ำกันอ่อนตอนอ่อนตอนเพิ่นแหล้ว
ไป
ตาหันเพิ่นยังกันส่งเขาส่งน้ำกันซุมื้อ
อันเขาเห็นแนวกินนี่ก็เอาไปส่งด้วย
เออ
จับเอาไปส่งตัวนั้นเนาะ
ไปไปไป
ฮะ ไผอังเปาโอ้อังเปากับหิวบ่ถือกันเด้ หิวอยากเฮ็ดให้เพิ่นนั่น
เฮ้ย
จักรยานเป็นอะไรไม่รู้
มักได้น่ะ
มันเป็นอะไรคะเอานั่งดีๆหนูนั่งลงดีๆอย่านั่งสูงกว่าคุณยายทวดเออ
ปั่นแล้วมันเป็น
แม่นี่ก็มาตุ่มมาตองมาตุ่มมาห้องกันบ้านนี้เอาโทรทัศน์ออกมา ไปเล่นน้ำกันย่ำ
อืม
มาหาคุณยายทวด
เว้น
อืม
นั่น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 เอ้าทุกคนนั่งดี
นั่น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  ใส่ปลาอู้เดลูกปลาอู้เดใส่ปลาอู้เด
ก็สินั่งอยู่ซื่อๆน้องมานั่งอยู่ซื่อๆเด้
บ่นั่งเลย
ไปอย่างเดียวค่ะ
ๆไปอย่างเดียว
น้องขี้ดื้อ อะตุ๊ตะ
ส่งไปให้
ว้ายอะนูนูนู อะนูนูนูอุ๊ยโชว์จุกด้วย หนูโชว์จุกด้วย
โอ้
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
สายเสือมันยาง
เบิ่งว่าอะไรหมดหวัง
เอาอย่างละ
ยาย
ไม่เอาลูกไม่เอา
ยาย มา
อะไรก็ได้ฉันจะอมให้หมด
โอ้ยอันรุดออกจากอันน้อยๆใส่ตัวรอบน้อยๆน่ะ
เฮ้ย
เก็บกินนี่นะอัน
ได้มันตื่นด้วยสิมันมาเศร้าได้
มามามา
เอาไปเล่นกับพี่เปาเลยค่ะเล่นกับพี่เปาเลย
ยิบเบิ่งแล้วกะยิบเบิ่งแล้วก็เป็นลูกยางอันนี้น้อยอยู่อันแนวเล่นนะ
หนูหนูหนูชอบ
นั่งอย่างนี้อยู่บ่
อะไร
ยางมีอยู่กับตาอยู่ยางมันนั่นเด้ยางอยู่กับตามันนี่อยู่ทั้ง
เออ
ไม่รุ่นบ่บัด
ยางใหญ่ๆคือข้างนอก
จังมันเนี้ย
เขาย้ายห้องใหม่แล้ว
ลงถีบลงเดียนเบิดล่ะ
<laughs> มาแต่ละรอบนี่ของแต่ละอันนี่บ่อยู่หมองเดียวกันจักเทื่อค่ะ
วันนี้อยากว่าสิให้ยายตัวเขาไปนอนก็ได้ไปนอนแล้วเตียงนี้แล้วไปนอนเบิ่งละลูกล่ะ
เออ
หนู อาเป่า ไปนอนเบิ่งละบ่ลูกที่นอนเตียงนั่น
ยังไม่ได้ขึ้นบ้านยายเลย
บ่ เอาแพรวพราวเตียงใหญ่ให้เต็มไปเลยในห้องน่ะ
หนูยังไม่ได้ขึ้นไปดูใช่ไหม
ไปดูแล้วก็ไปนอนรอ
โอ้ไปนอนแล้ว
โอ้
อะไรคะ
ไปนอนแล้วบ่ใหญ่ไหมเตียงน่ะ
เดี๋ยวรัดเสื้อแป๊บนึง
บ่ต้องมาหยัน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 ด้วย
นะหนู
เสื้อมันยาน
ละ ละชอบไหม ฮัน
อืม
ชอบไหมเตียงนอนน่ะ
ชอบครับก็พูดดีๆสิลูกจะไปครับยายทวด
โอ้ เอามาเนี่ยเขาไปเบิ่งเขาก็เขาไปเบิ่งละติ
โอ้ยมาหอดกับพักกันไปหน้าโหลดครั้งก็กลับมาอันใดค่ะ
อืม อืม นี่ห้องมาสั่นเบิ่งห้องนี้ก่อน
ตุ๊ตะตุ๊ตะ ตุ๊ตะ
ว่าง
ตุ๊ตะ
ป้าลุงพา
เออ
เมื่อ
เพิ่น
อะไรอีก
อ่ะ
เรียน
มา มา
ให้ฉันเต้นอีกไหม
ขอ
มันจะเต้นอีกไหมอาจารย์
ให้ฉันเต้นอีกไหม
ได้ก็จะเอาแต่เขาตะปากแค่
ฮะ เหลือแต่
ไอ้ยิ้มแล้วก็สิมีหนูดาวเต้นเป็นผู้แล้วก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
เออ
ไป
บ่ บ่คันเต้น นี่ไม่แต่หญิงกับหนูดาวแม่นบ่
เออ
เมื่อรู้สึกพร้อมกับพวกไอ้ หยังก่อนล่ะเข้ม โอ้ยแม่เขามาเต้นเป็นหมู่
ให้เขามาเต้นเป็นหมูซื้อๆรอบนั้น
สองคนน่ะนะไอ้หญิงกับหนูดาวก็ได้ เจ้าบ่เต้น
เออ
ยาย
อันเจ้าบ่ไหว
หนูตาไม่เอาไม่เอา
อยู่เพิ่นนะ บ่เอาแม่ บ่อยากแม่เต้น
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ
นู่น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 
จะเต้นก็ได้กันตัวสามคน
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะอาจารย์อาจารย์อาจารย์อ่ะแง้นแง้นหน่อยแง้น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 
ร้านเฮียซักเปิดอีกแล้วแล้วเดี๋ยวไปอีก
โอ้ยตูตะคนไม่อยู่นิ่ง
เปิดอีกนี่
มาแม่ลูกมาแม่ลูก
พวกอันนั้นดอก
เราไม่น่ารัก
ติดยอด20,000 20,000อยู่นี่
เก่งจังเลย 20,000
เก่งจังเลย
ปะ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 
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
มามา
มาเลยค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
มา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 
อันคัดข้านนี่แห้งเฮาแห้งสีน้ำบ่ทันได้นี่
ลงมาเด็กบ่เจียนอยู่ อันมองปีละนั่นจะมอง
ยอดมันติด20,000 20,000
ไปแม่ มาค่ะมาค่ะ เห็นพ่อบ่
กรุงเทพแห้งเป็นตัวอย่าง ขากันเพิ่ม
เห็นพ่อเข้าห้องแล้ว เอาคุยกันดู คุณยายทวดกับคุณหลานเนี่ย
คุยตัวคุณหลานก็สิอยู่นี่ตัว
เออ
อยู่นั่งนี่ตัว เที่ยวไปเที่ยวมาเต้นเต้นไปแล้วแม่อุพาเต้น
อะไรพาเต้
พี่หนูคือนุ่งส่งดังมันลูก
มันดำอีหยังมันกับสีนี่มันสีเหลือง
แม่นจัง
มันสีเหลือง ที่ว่าดำอีหยัง
คุณยายทวด
ลงสีเหลืองไล่ไล่สีดำอยู่แต่
มันเป็นเหลืองดำเหมือนมันเป็นแบบออกน้ำดำ
เก่า
มันยายทวดว่าร้านใจสูงเก่าบ่
ขอเงินในตรวจซื้อไหมอ่ะนะ
อ่ะ
อ่า
ขอเงินในตรวจซื้อไหมแต่ว่ามันเก่า
ก็ได้อยู่ ขอกระไดขนมอีกค่ะก็จะให้อยู่ ของวนเฮียกันเลยแล้วมือนึงเอ็ดเอ็ดอยู่ ต้องกลัว มีไห้อยู่เด้เอาอยู่บ่ ตัวใหญ่ๆขึ้นน้ำใหญ่ตัวเอาอยู่บ่
ส่งว่ะ
กางเกง
ว้าบ่มันเอาดอก
มีไห้อยู่เด้
เอากัน
ว่านี่ดอกเดี๋ยวแพ้เอาให้แจกเล็บทุกคน
คานไม่เป็น หนูคานไม่เป็น
ตั้งท่าพิษทัดมานั่งที่ละเออ
แม่ใครเก่งคะเก่งค่ะ
ตบมือเลย
เอา
เก่งจริงๆตบมือเลย
อันคือว่าได้กินข้าวหลังพ้นกันเลย
มันก็ได้กินข้าวหรอวะ
เขากำลังเห็ดอยู่มั้ง
ไปละ
ไปอย่างเดียว
เต็มปากเต็มอันเนี้ยเอาหน่อยจริง
คน
ขนก้มทั้งขนคน
มาค่ะ มาค่ะ อะตุตาตุตา
เฮ็ดจังไดก็ข้าน้อยขอคารวะ เมื่อคืนก็แมว อาข้าน้อยขอคารวะเนี่ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องตามเลย เมียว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  เมียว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 
มา
เอาไปบ่กลับละบัดนี้
ถ้าได้ขี่รถไปตามแล้วก็เลี้ยวกลับได้แฟนเสียหรอก กลับเป็นพร้อม
มาหรือยัง
เอา
เอา
โอ้ เร็วเด้ ไปแบบเร็ว
เดี๋ยวใส่ปากนะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ตุตา โนโนโนเอาบ่เอาเลยเห็นวะ
หนึ่งสองสามอาจารย์
เครียดแล้ว
อาจารย์
โอ้ย
เอามา
เอามาเอามา
เอามา เอามา ไม่เอาแล้วมันเสียงดัง
เสียงดังลูก แม่หนูให้ปวดหัว
ทำไม เอาเสียงให้ป่า
จะมาแย่งอะไรเนี่ย โอ้ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นยืนยืนไหม
แม่นย่างได้นี่สินั่งท่านบ่ล่ะค่ะนี่
บ่
เมืองเพิ่นไป
คุณเลย
ปวดอีสายปัดไว้ไว้
เวลาสิไปเผลอออกความนี้เอียงกระซัง
อีสายปัดไว้ไว้
เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นนี่ เฮ็ดจังไดก็ แมวกินนมนะ
หน่อยละเฮ็ดเจียง
มาแล้ว
ที่ระดาวน้องไป นาน
ปุ่นปากมันเสียวเสียว
ที่ไหน
เก่งค่ะ
ตบมือแน่ตบมือแน่ลูกตบมือแน่ อ่ะตบตบ อ่ะทุจ้าแน่ไว้คุณหัวกะว่ากะว่า อ่ะทุจ้าป้าแน่ไว้ทุจ้า เอาบ๊ายบายที่ล่ะ
เปิดกระโปรงโชว์แล้ว
ลุกขึ้นล่ะ หยัน
โอ้ยเจ้าบ่น้องแล้วลูกน้องไหนหลังนี้
ยันยันยัน
เฮ้ย
เห็นอายได้หันบ่
เออ
จ้าเอ๋
ในนี้มีอะไรที่น่ากินได้ไหมนี่ โอ้ย โอ้ย เอา
จะแมวอะไรในหัน
ยุงเป่า พี่เชียร์เข้าห้องแล้วมัน เข้าห้องแล้ว สงสัยจะเหนื่อย
เป็นไงอีกเนาะ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยตายตาย
ทำงาน
อีหนูเอ็ดเลย เอ็ด
โอเคนอนของใจมือก่อน
มีการเปิดบางงานไป เอ็ดมันนอนไปดูที่มันนอน มันสอบ เรื่องแกสิเฮ็ดอันไก่ปอก เอามาเฮ็ดอัน
เฮ็ดไก่ปอบเฮ็ดไปใส่ เฮ็ดกินนี่คือ
เฮ็ดไข่กินแล้ว
เออ
กินก่อน
เออนั่นไงพี่เปาคุณยายทวดว่าเอาให้หนู
ฮะ
แม่ลืมเอากลับวันนั้นนะ
เอาแม่เอาแม่ลูก
อะไรครับ
นาริตะไลฟ์ใส่ได้ไหมครับ
ตัวเล็กจังเลย โอ้ยมันน้อย
โอ้ยมัน ได้
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวแม่ใส่เอง
ใส่เอสเพิ่นนี่ก็ใส่เอ็มแล้ว โตมันใหญ่
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวแม่ใส่เองเฮ้ยอารมณ์ดีถุงอะไรนะ
ลูกเจ๊อ้วน
เอาถุงออกหน่อยลูก
เก็บถุงหน่อย
เฮ้ยแม่
เอามาสั่น เอามา
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เอามา
เอามาปากเอดาวฮะ
เอามา
อ่า เอ้ย มันสดชื่นหลานเพิ่นมาหาหลาย <laughs> คุณยายทวด หลานสาวเพิ่นก็มีแต่ผู้สวยๆคุณค่ะ พี่ค่ะ พี่เคส กินโรตี อย่างกินโรตีกับพี่เคสมัน
ตีสายไหม
กินบ่
อันกินไหมถ้ากินนี่จะไม่กิน
เอา แบ่งครึ่งกันก็ได้
พ่อต้องกินไปแล้วสอง
เปิดประตูให้ลูก
กินไหม
เอาคนละครึ่ง
เพราะว่าอันนี้มันเข้าเลยเองนะ
มึงเรื่องหัวซุปอยู่บ่ หัวซุปอยู่บ่ เจ้าสิหัวซุปบ่
คนของโกไปละ ยืนขึ้นมัน ไม่โอ้
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
เก่งเลยวะ
เก่งจังเลยค่ะ
มันขึ้นมาเลยขอไปได้บ่หือ เอา
เอายางจะ ยางจะ
ออกมาที่ราคานั่นค่ะคุณนาย ตึง ตามมาขาหนึ่งก็ตามมาสิคะตามมาแล้วเว้ย
บอกอยากออกได้ป่ะ น่ะกลับไปแล้ว
เอา ระวังอย่างแบบนี้เมื่อเอามันสิลม
เอาไป ใส่เข้าไปเลย
เอาไหมเอาไหมปลารุ่น
เอากินเข้าไปหากันเลย
สิปีนเข่าปีนออกอยู่นี่ละบาดนี้
ไม่ว้าวแล้ว
โอ้ยืนเอง ยังจะ
แม่อุ้งเองรถบ่อยู่นี่
อืม
เอายังสั่น
ได้โป๊กเลยเนาะ อ่ะเดินว่ะเดินเดินอ่ะเดิน
อะยังจะยังจะ อันอยู่กับพี่หนุ่มนิ่มคือหนาคือกันแถวะกับพี่หนุ่มนิ่ม
เพิ่นมาหากัน
คือกันค่ะหน้ากับกุ้งกวาง
ฮะ หนากว้างๆใหญ่ๆก็คือกันค่ะกับพี่หนุ่มนิ่มน่ะ
โอ้ย
เพิ่นมาหากันบ่ นุ่มนิ่มเพิ่นมาหากันบ่
เออ พี่หนุ่มนิ่มไปเล่นน้ำเด้อ อืมค่ะผมคุณยายถวดหน้าตาสดชื่นหลานสาวมาตุ่มมาโฮม
เออ แค่นั้นอัน ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แม่อุ Channel เด้อค่ะเด้อ อันผู้อัน
เออ
ถ้าแฟนคลับก็ได้
อืม
FC ก็ได้ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แม่อุแน่ ให้ป้าอุแน่ Channel นะ อัน <coughs> ก็ขอบคุณผู้ดูแล ผู้เบิ่งแยงผู้ติดตามซอยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ